การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย มิตรนครสุเมธซื่อสัตบงกฎโปรโมเตอร์ศึกวันมิตรชัยสังกัดเพชรยินดีแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อถนอมผิวคุณภาพดี ดีแคร์สอบถาม at d e e c a r e อุปกรณ์มวยไทยต้องไฟเตอร์รับผลิตพร้อมจำหน่ายเว็บไซต์ไทเกอร์ของคนมวยเพื่อคนมวย
เราต้องดูแลในครอบครัวก่อนค่ายมวยที่อยู่ในเครือของเพชรยินดีทั้งหมดน่าจะประมาณหกสิบกว่าค่ายแจกฟรีส่งไปให้เรียบร้อยแล้วนี่ถ้าเรายังทำไม่ดีอีกเราก็ต้องโดนด่า
ที่กล้าพาไปดูที่โรงงานเลยนะครับ
ดูได้เลยดูตอนนี้ทางการกีฬาเนี่ยมาช่วยเหลือเนี่ยเยียวยาเนี่ยมันเป็นการแสดงน้ำใจของการกีฬาว่าได้ช่วยเหลือกับคนมวย
หลายคนก็บอกว่าไม่รู้จะอดตายก่อนหรือเป็นโควิดตายก่อนกันดีนะตอนนี้นะครับสกิดกลับมาหรือยัง
ผมก็ต้องเรียกมาอย่างภูเก็ตเนี่ยผมก็มีลุงจิตซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตอย่างค่ายพี่เฮงก็มีเพชรวันชัยมีเพชรน้ำหนึ่งมียอดเพชรมีปานเพชรแต่ผมยังกลัวยังกลัวว่าสังคมมวยเนี่ยคือเวลาเราประกบคู่มวยออกมาแล้วมันไปออกสื่อออกอะไรแล้วเนี่ยคนข้างนอกเนี่ยจะบอกเอาอีกแล้ว
ครับ โจมตี
มาอีกแล้วคนมวยยังไม่ทันนั่นเลยเอาแล้วจะจะจัดมวยกันแล้ว
สวัสดีครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับอย่างที่แฟนหมัดมวยได้เห็นจากไฮไลท์ไปโอ้โห เอาอีกแล้วมวยจะกลับมาชกอีกแล้ว โปรโมเตอร์มิตรนครสุเมธซื่อสัตย์บงกฎจะตอบ คำถามสังคมประเด็นนี้อย่างไรน่าสนใจนะครับรวมไปถึงนักมวยในสังกัดของพิมิตรเองสีเสื้อของวอสังประภัยหลายๆคนก็เริ่มที่จะกลับมาเตรียมตัวเตรียมร่างกายแล้วนะครับเพื่อจะทำงาน ล่วงหน้าไว้ก่อนก่อนที่มวยจะกลับมาซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะกลับมาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่า นักมวยก็ต้องทำร่างกายฟิตซ้อมรอเอาไว้นะครับรวมไปถึงเรื่องราวของการผลิต แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อคุณภาพดีและก็แจกจ่ายไปยังนักมวย สังกัดในครอบครัวเพชรยินดีนะครับก็หลากหลายค่ายและก็หลากหลายคนเลยคงได้รับกันอย่างทั่วถึงนะครับเป็นเจลแอลกอฮอล์ยี่ห้อดีแคร์นะครับของดีมีคุณภาพทั้งหมดนี้จะได้พูดคุยกันติดตามในรายการวันนี้นี่คือทีเด็ดมวยตู้ เทปพิเศษสู้ภัยโควิด สิบเก้า ไปพร้อมกันครับ พิมิตรนครสุเมธซื่อสัตย์บงกฎสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีแฟนมวยด้วยครับ
ตอนนี้เราใส่เฟสชิลด์
ครับ
ป้องกันกันมาแล้วก็ก่อนอื่นครับทำความสะอาดมือกันก่อนด้วยผลิตภัณฑ์ของดีแคร์นะครับมีกลิ่นหอมมือจะไม่แสบไม่ไหม้นะครับเอาให้พิมิตรก่อน
ครับ
นะครับ
อันนี้ของเราผสมพวกมอยเจอร์พวกสารสกัดที่ทำให้แบบว่าเอ่อทำให้มันไม่ระคายเคืองมือแล้วก็ทำให้นุ่มคล้ายๆกับกลุ่มของเครื่องเครื่องสำอาง
ครับ
นะครับ
ฆ่าเชื้อได้นะครับแล้วก็ไม่แสบมือ
ครับ
เวลาคุณไปตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าไปตามห้างสรรพสินค้านะครับบางที เขายิงหัวข้างหน้าแล้วเขาให้ให้ให้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อมาโอ้โหร้องอีนะพี่นะแสบมือนะบางทีมือถลอกเลยพูดถึงแอลกอฮอล์
ครับ
อันนี้เนี่ยพี่มิตรคือเจ้าของแหละเอาว่ากันตรงๆเถอะนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแอลกอฮอล์ชุดนี้แหละมูลค่ากว่า สองพัน บาทได้แจกจ่าย
ครับให้ค่ายมวยเนี่ยที่เราให้เนี่ยก็เราต้องดูแลในครอบครัวก่อน
ครับ
ก็คือค่ายมวยที่อยู่ในเครือของเพชรยินดีทั้งหมดเราก็จะส่งไปให้ค่ายมวยทั้งหมดน่าจะประมาณหกสิบกว่าค่าย
อือฮึ
ก็แจกฟรีส่งไปให้เรียบร้อยแล้วสำหรับแฟนมวยหรือค่ายมวยทั่วไป
ครับ
เราก็ยังมีให้ในราคาที่ทั้งหมดเป็นเซตเนี่ยเซตหนึ่งสองพันกว่าบาทแต่เราจำหน่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอาไปใช้ก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
เอาไปขายก็ดีแต่ที่ผมเกิดคำถามนี่ส่วนตัวเลยนะทำไมพี่ทำธุรกิจแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อตอนนี้มันไม่ช้าไปไม่สายไปหรอ
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยน้องเขาให้มา
อ่าฮะ
คือเอาบอกเลยว่าน้องโบ๊ทเนี่ยให้มา
ครับ
คือน้องโบ๊ทก็หวังดีไปซื้อมาแล้วก็แจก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 เอาอาอาเอาไปผมก็ไปใช้ปรากฏว่ามือผมเนี่ยไหม้
อืม
แกเป็นหลังเหี่ยวเลย
ครับ
แกหลังเหี่ยวเลยผมก็บอกว่าบอกเพื่อนว่าโอ้โหตายเลยเนี่ยผมไม่ไม่กัดเลยผมก็ต้องใช้ใช่ไหมผมก็ไม่กล้าใช้แล้ว
อืม
ทำไงดีก็เลยไปคิดไปดูว่าไอ้ไอ้โรคเนี้ยมันต้องใช้นะทุกคนเนี่ยมันต้องมีความจำเป็นก็คือหนึ่งหน้ากากสองเจลหรือแอลกอฮอล์อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
มันต้องพกติดตัวตลอดเวลาเราไปไหนเดินทางปั๊บเพื่อความสบายใจวันนั้นที่ผมไปสนามมวยผมไปวันที่สิบเอ็ด
ครับ
ผมรอดมาได้ไงผมก็มีเจลตอนนี้ต้องขอบคุณน้องน้องโบ๊ทนะ <laughs> น้องโบ๊ทเป็นคนให้ผมมาถึงแม้ว่ามันจะกัดมือจริงๆแต่ว่ามันก็ช่วยผมในเรื่องป้องกันเชื้อโรควันนั้นทำให้ผมเนี่ยไม่ติดไวรัสโควิดอันนี้ก็ผมก็เลยคิดว่าในเมื่อเราจะทำให้กับคนมวยใช้หรือคนทั่วไปใช้เนี่ยมันต้องได้คุณภาพไม่งั้นเนี่ยถ้าเรายังทำไม่ดีอีกเราก็ต้องโดนด่าเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะพาน้องเอกเนี่ยนะ
จะแรงไปหน่อย ครับ ครับผม
ไปดูโรงงานว่า
พี่กล้าพาไปดูที่โรงงานเลยเหรอครับ
ดูได้เลยดูเลยไปดูเพื่อเพื่อจะให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำให้กับแฟนมวยเนี่ยเป็นไงสินค้าที่เราออกมาเป็นไงเรากล้าเปิดเผยเพราะเรามั่นใจว่าของเราดีจริงขึ้น
อ่าฮะ ครับ ผู้บริโภคเนี่ยสบายใจ
ครับ
ที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อ้าวไปที่โรงงานกับพี่มิตรครับ
มาดูว่าขั้นตอนการผสมเนี่ยมันเป็นไงเนื้อเนื้อของเจลเป็นไงพอรู้เสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งตัวอย่างให้เราทดสอบทดสอบดูว่าเราใช้แล้วเนี่ยมันเป็นไงกลิ่นเป็นไงมั่งแล้วก็เออเวลาเราใช้แล้วมันแพ้ไหม
อือฮึ
อ่ามันมือแล้วใช้แล้วมันชุ่มชื่นจริงหรือเปล่าอ่ามันไม่แตกไม่อะไรอย่างเงี้ยพอเราพอใจปุ๊บเราก็บอกโรงงานว่าเราพอใจแล้วเขาก็จะล็อกสเปค
อืม
ว่าอันเนี้ยคือเจลเนี่ยใช้ตัวนี้แล้ว นะครับพอเราล็อกสเปคเสร็จปุ๊บก็อยู่ในขั้นตอนการผลิต เราก็ทางเราก็มีหน้าที่ส่งบรรจุภัณฑ์ส่งสติ๊กเกอร์ให้กับกับทางโรงงานโรงงานพอผลิตอย่างที่เดี๋ยวจะมีกระบวนการผลิตให้เห็นนะครับว่าหลังจากเขาบรรจุหลอดแล้วติดสติ๊กเกอร์แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีซีลให้เรียบร้อย
เมื่อกี้เห็นห้องที่มีถังใหญ่ๆนี่ห้องห้องอะไร
ครับใช่ครับ อันนั้นคือเรียกว่ากวนสารกวนพวกเจลอะไรพวกนี้ส่วนผสมคือผสมเรียบร้อยแล้วก็จะไปคนให้มันเข้าเนื้อกันนะครับให้ส่วนผสมต่างๆเข้า
นอกจากแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อที่แจกจ่ายไปให้ยังค่ายมวยแล้วก็นักมวยในสังกัดให้คนในครอบครัวก่อนก่อนหน้านี้ก็มีการเยียวยาเหมือนกันเสนา
ครับ
มีคุณโบ๊ทมีพี่มิตร
ครับ
ที่เยียวยาค่ายละหมื่นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ทั่วถึงหรือยังแล้วก็ยอดตกผลึกที่เท่าไหร่ครับ
ก็รวมแล้ววันนั้นคุยกับน้องโบ๊ทก็น่าจะประมาณหกแสนสี่
ครับผม
ครับที่เราได้ดูแลค่ายมวยในสังกัดนะครับสังกัดเพชรยินดีก็เหมือนกับว่ามันเป็นครอบครัวกันมาแล้วก็เหมือนกับช่วยเหลือกันมาทางเขาก็ช่วยเหลือในเรื่องมวย
ครับ
มีหน้าที่ดูแลนักมวยและให้เราจัดชกแต่ในยามสถานการณ์ที่ต้อง ต้องช่วยเหลือกัน เราก็ต้องช่วยเหลือเขาตามค่ายต่างๆนะครับอย่างน้อยมันก็เบื้องต้นเป็นการทุเลานะครับทุเลาว่า ในสถานการณ์แบบนี้ซึ่งเขาไม่มีรายได้เนี่ยมันก็จะได้ช่วยในเรื่องค่าใช้จ่ายเขาไปก่อนนะครับ
เหมือนที่ผมเคยสัมภาษณ์คุณโบ๊ทมาก็บอกว่าถือว่าแหมอย่าเรียกว่าช่วยเหลือเลยเรียกว่าเป็นการตอบแทนแล้วกันนะครับที่อยู่ด้วยกันมาบางค่ายเนี่ยอยู่ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อพี่มิตรเองนะครับเคยให้สัมภาษณ์หลายรายการก่อนหน้านี้แล้วก็ล่าสุดที่ผมได้มีโอกาสฟัง
ใช่ครับ ครับ
ก็คือจสร้อยนะครับ
ครับ
หนึ่งคำถามที่น่าสนใจแล้วก็จะหยิบยกมาถามเหมือนกัน
ครับ
คนบอกว่าเราคือจำเลยสังคม
คืออันนี้ผมอยากจะชี้แจงนิดนึงว่า เรื่องเรื่องเกี่ยวกับโรคไม่มีใครอยากติด
อือฮึ
แต่ในขณะที่แฟนมวยหรือเซียนมวยติดเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยได้รับเชื้อมาแล้วถูกไหมครับถ้าเขารู้อย่างที่บอกเขาก็มาประกาศว่าตอนนี้ผมติดนะ
ครับ อือฮึ
แล้วผมก็ ไปเข้าการรับรักษาบางคนไปอยู่กับตัวยี่สิบวันบางคนสามสิบวัน
ครับ
ผมว่าโอ้โหทรมานนะคนมวยประกาศตัวเนี่ยมันทำให้ทางรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย มีกรอบในการควบคุมได้ง่ายขึ้นก็ตามที่ สภากาชาดไทยนะครับได้ออกมาประกาศหาผู้ที่ติดเชื้อโดยเฉพาะเซียนมวยที่ได้ติดเชื้อเพราะว่ามันจะเป็นกลุ่มแรกๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาหายเนี่ยโอกาสที่จะให้พลาสมาหรือว่าเกี่ยวกับแต่ที่ผมเช็คมาพลาสมานี่ก็คือว่าจากเลือดก่อนไปบริจาคเลือดแล้วเลือดเนี่ยมันจะมีตัวพลาสมาไปแยกพลาสมาแล้วพลาสมานั้นก็ผมมองในในลักษณะคล้ายๆว่าเป็นเซรุ่มนะ ผมคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องดีคือ ติดติดก็ประกาศตัว แต่ทางหน่วยงานที่ต้องการเลือดต้องการพลาสมาขอมาก็ไปบริจาคผมคิดว่า คนมวยถ้าพูดจริงๆก็ลูกผู้ชายตัวจริงนะ คือผิดก็รับอะแสดงตัว แต่เมื่อในยามที่เขาต้องการว่าอ่ะ ของคุณเนี่ยเลือดของคุณมีประโยชน์ ขอขอหน่อยขอมาให้ทำประโยชน์หน่อยทุกคนก็พร้อมที่จะไปทำประโยชน์
เท่าที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้าหรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย คนเข้าไปดูมวยในสนามทั้งราชดำเนินทั้งลุมพินีก็น้อยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วหลังจากหมดโควิด จะเหลือใครไหมเนี่ยพี่
อ๋ออันดับแรกไม่เหมือนเดิมแน่นอน
ครับ
นะครับหนึ่งถ้าเรามองมุมมองเรื่องเรื่องเอ่อธุรกิจก็คือว่า พอเริ่มจัดมวยเนี่ย
ครับ
อันดับแรกเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเน้นขายตั๋วนะครับนี่นี่พูดในเรื่องขายตั๋วก่อนนะในเรื่องรายรายรับรายจ่ายของสนามเนี่ยสนามเนี่ย จากการที่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาจัดมวยเนี่ยจะมีต่างชาวต่างชาติเข้ามาดูนะครับแต่คิดว่าเริ่มใหม่ต่างชาติไม่มีแน่นอนสองก็คือว่าอาจจะเป็นระบบปิด ก็คือ อาจจะเพราะตอนนี้ เอ่อเรื่องมวยเนี่ยเรื่องเวทีมวยที่จะให้เปิดเนี่ย มันน่าจะกำหนดของไทม์ไลน์เนี่ยวันที่สิบห้ามิถุนา
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมอยากชี้แจงนิดว่าบางคนเนี่ยผมเห็นเพจหลายเพจที่พอเขาบอกว่าจะปลดล็อก ให้มวยกลับมาได้ก็ไปด่าไปโจมตีซึ่งผมบอกว่าจริงๆตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเราไม่ได้เกี่ยวคนมวยอันนี้มันเป็นไทม์ไลน์ที่ทางรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
เขาพิจารณาแล้ว คนมวยเนี่ยก็จัดอยู่ในอันดับสุดท้าย ก็คือกลุ่มสีแดงเลยสถานบันเทิงกลุ่มสีแดงเลยวันนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อแล้ว เป็นศูนย์แล้ว
วันที่เราสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยเป็นศูนย์ละ
ใช่วันนี้เป็นศูนย์แล้วก็คิดว่าในเรื่องสถานการณ์โควิดเนี่ยผมว่ามันคลายลงมาเยอะเพราะงั้นรัฐบาลก็ต้องผ่อนปลนให้กับผู้ประกอบอาชีพหลายๆอาชีพแต่อันนี้แค่ไทม์ไลน์ว่าน่าจะน่าจะว่าสิบห้าเนี่ยน่าจะให้เริ่มได้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการปิดปิดวิกหรือเป็นการถ่ายทอดสดซึ่ง อาจจะจัดโดยที่มีแค่พี่เลี้ยงนักมวยกรรมการโฆษก แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องถ่ายถ่ายทีวีซึ่งคิดว่าไม่เยอะผมคิดว่าไม่เยอะนะครับต้องไประดับตรงนี้ก่อนคนที่ไม่ชกมวยเนี่ยคือเขาหากินด้วยค่าการชกมวยและได้ค่าตัวมาพอเขาไม่ชกเขาก็ไม่มีรายได้เราช่วยเขาก็แค่บรรเทาได้ส่วนหนึ่ง อันเนี้ยแต่ผมได้ได้ทราบว่าคุณโบ๊ทเนี่ยได้ประสานงาน กับการกีฬา
ครับผม
โดยที่งบก้อนแรกเนี่ยออกมาสองล้านห้าซึ่งยี่สิบห้าล้านซึ่งอันเนี้ยมีคนที่เดินเรื่องไปก่อนเนี่ยผมก็ขอขอบคุณเขาด้วย
ครับ
นะครับอย่างทนายสุกิจเนี่ยผมต้องชมนะ
ครับ
เพราะทนายสุกิจเนี่ย ท่านเป็นบุคคลที่คอยตามคอยอะไรพวกเนี้ยเสียสละ
อือฮึ
ผมถือว่าเขาเป็นคนเสียสละ อย่างน้องโบ๊ทเป็นบุคคลที่เสียสละออกมาพูดแต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเพื่อวงการมวยเห็นว่าได้ข่าวว่านัดเจอกับท่านผู้ว่าการกีฬาแล้วน่าจะเพิ่มงบมา รู้สึกจะรวมแล้วสี่หกล้านครับก็ส่วนรวม
ไปทำเพื่อคนมวย
ส่วนรวมแล้วก็ขอบคุณไปทางทางพี่สามารถมะมุรีม
ครับ
ซึ่งประสานกับผู้ว่าการกีฬาตอนนี้ทางการกีฬาเนี่ยมาช่วยเหลือเนี่ยเยียวยาเนี่ยมันเป็นการแสดงน้ำใจของการกีฬา ว่าได้ช่วยเหลือกับคนมวยนะครับ
ทุกอย่างต้องเดินต่อนะครับมวยไทยก็เช่นกันนะครับเดินด้วยความปลอดภัยที่ต้องไปข้างหน้านะครับเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าไม่รู้จะอดตายก่อนหรือเป็นโควิดตายก่อนกันดีนะตอนนี้นะครับสิบห้ามิยอ
ครับ
แน่นอนว่าทางรัฐบาลเขาวางแบบนั้นมาพี่มิตรเองก็มีนักมวยในสังกัดสกิดกลับมาหรือยัง
ผมคิดว่าโดยปกติเนี่ย
ครับ
มวยเนี่ยจะชกเนี่ยก็ต้องมีระยะเวลาการซ้อมอย่างน้อยยี่สิบวันเพราะงั้นนักมวยตอนนี้ผมก็ต้องเรียกมาอย่างภูเก็ตเนี่ยผมก็มีรุ่งจิตซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับอย่างค่ายพี่เฮง
ครับ
ก็มีเพชรวันชัยมีเพชรน้ำหนึ่งมียอดเพชรมีปานเพชร นะครับนักมวยของผมก็อยู่กับพี่เฮงหลายคน นะครับแล้วก็อยู่กับทางโบ๊ทก็มีพวกเพชรมรกต
ครับ
อ่านะครับที่ที่หลักๆอยู่ลังขาว อ่านะครับและนักมวยใหม่ๆที่ฝากน้องโบ๊ทอยู่หลายคนก็คือแยกแยกกันซ้อมเพราะว่าบางคนเนี่ย ถามว่า บางคนไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมค่ายวอสังวภัยซ้อมหลายที่ก็คือบางทีเนี่ยอย่างของผมลังขาวเนี่ยซ้อมที่นู่นธนูเพชรซ้อมอยู่ที่ ทางโบ๊ทเนี่ยเพราะว่า มันเป็นกลุ่มของนักมวยเนี่ยเป็นเพื่อนกันเป็นญาติกันเป็นญาติกันพอมาซ้อมที่นี่แล้วก็คือชุดนี้ก็ซ้อมอยู่ที่นี่อย่างชุดพี่เฮงก็เหมือนกันส่วนใหญ่มาจากชุมพรก็คือเป็นกลุ่มมวยที่มาจากชุมพรก็เลยแยกมาซ้อมคนละแห่งกันตอนนี้ก็เริ่มเริ่มฟิตซ้อมแล้วเตรียมเตรียมความพร้อมแล้วเตรียมร่างกายไว้นะครับ
อืมครับ เป็นการทำงานล่วงหน้าเตรียมไว้ก่อน
ครับ ครับมันต้องเตรียมแล้วแหละอยู่ๆเราพอเดือนหน้า เราไปรอสิ้นเดือนแล้วบอกนักมวยว่าเอ้ยสิบห้าชกนะสิบสี่ชกนะไม่ได้แล้ว
ไม่ทัน
แต่ผมยังกลัว ยังกลัวว่าสังคมมวยเนี่ย คือเวลาเราประกบคู่มวยออกมาแล้วมันไปออกสื่อออกอะไรแล้วเนี่ย คนข้างนอกนี่จะบอกเอาอีกแล้ว
โจมตี
มาอีกแล้วคนมวยยังไม่ทันนั่นเลยเอาแล้วจะจะจัดมวยกันแล้วคืออยากให้ท่านเข้าใจว่าไอ้ที่จะจัดเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
คือมันเป็นไทม์ไลน์ที่รัฐบาลเนี่ยเขามองว่า อาจจะให้คุณเนี่ยวันที่สิบห้ามิถุนา
ครับ
อาจจะไม่ใช่ตอนนั้นก็ได้
สุดท้ายครับ มาคิดอะไรกันเล่นๆดีกว่า
ครับ
New Normal
ครับ
สังคมวิถีชีวิตใหม่
ไม่เหมือนเดิมแน่นอน
ในวงการมวยเนี่ย
ครับ
พี่มิตรมองว่า จะเป็นยังไง
โลกนี้มันยังอยู่กับเราสิ่งที่สำคัญออกนอกบ้าน หน้ากากอนามัย
ครับ
มีแน่นอนเจลหรือแอลกอฮอล์ก็ต้องมีความพร้อมไว้เพื่อป้องกันไปที่ไหนเพราะว่าเวลาเราไปเนี่ยเราไปสัมผัสอะไรเราไม่รู้ว่าที่เราไปสัมผัสเนี่ยมันมีเชื้อโรคหรือเปล่าการใช้ชีวิตมันไม่เหมือนเดิมมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันต้องคอยเฝ้าระวังไว้ก่อน
อ่าฮะ อนาคตนี่ศึกวันมิตรชัยจัดที่คนเต็มสนามทุกนัดนะเพราะคนอยู่ต้องยืนห่างกันไงจะยืนกระจายกระจายกระจายกันไป
อ๋อ หมายถึงว่าดูแล้ว
จัดเต็มสนามทุกนัด ก็คนต้องยืนห่างกัน
พื้นที่ใช่ไหม
เอาจริงไหมล่ะนี่คืออาจจะเป็นวิถีใหม่ของวงการมวยก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่ คือมองแล้วโอ้โหคนอยู่เต็มเลยนะไม่ว่างนะเพราะว่าขั้นขั้นด้วยกากบาทไว้หรือเปล่า
ใช่ ต้องสองวาสามศอกก็ยืนห่างกันอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ได้เต็มเพราะว่าคนเยอะนะครับแต่ว่าเต็มเพราะว่าเป็นการเว้นระยะห่างนั่นเองมาเจอแซวมุกแบบนี้เข้าไปทำเอาโปรโมเตอร์มิตรนครถึงกับไปไม่เป็นเหมือนกันส่วนช่วงหน้าห้ามพลาด ย้อนกลับไปดูไฮไลท์คู่มวยในอดีตนานขนาดไหนกี่ปีนะเหรอโอ้โหตั้งแต่สมัยน้าทรงเนี่ยจัดอยู่ลุมพินีพระรามสี่ครับมวยคู่นี้มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันด้วย ถ้าในอดีตคุณคิดถึงนักชกฉายามนุษย์ไม้ คนคนนั้นคือใครเดี๋ยวหนุ่ยไดโนเนี่ยจะกลับมาให้คำตอบพักครู่เดียวครับ